Havana, Havana, Havana,
สามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบจัดแถว นิ่งโอ้โหเยี่ยมมาก ยอดมากเลยเกียร์ดีฟังเรียกแถวเกียร์ดี ตั้งกระดานห้าแถวปิดระยะอ้าวและหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าจัดแถว นิ่งเยี่ยมมากเลยเกียร์ดี หน้ากระดานห้าแถวปิดระยะอ้าว หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบสิบหนึ่งสิบสองจัดแถว นิ่งทำไมช้าไปล่ะ เมื่อกี้ก็ดีแล้วเนี่ยทำไมช้าไปล่ะ
ที่สี่ทีมนี้ทีมที่สี่ สี่
ครับเวลากอดนะฮะกอดกอดกอด มือกอดนะครับแก้มแก้มต้องแนบเนี่ยผมแนบนี่คือท่าที่หนึ่งทำไมต้องเอากระเจียวออกผมยืนชิดๆกันเออชิดๆกันอย่างนี้ ลุงเป็นอะไรอะทำไมตัวสั่นไปหมดเลยว่า ฮะ หน้าอกชิดหน้าอกแล้วก็ แก้มแนบร่างกายของเขาส่วนใดส่วนหนึ่งหัวก็ได้หูก็ได้ กอดให้แน่นครับ กอดเลยครับกอดแก้มฮะแก้มไปไหนแก้มต้องไปแนบกับส่วนใดส่วนหนึ่งของเขาแนบหัวแนบไหล่แนบอะไรแนบ กอดให้นะกอดให้แน่นกอดให้แน่นกอดรู้สึกได้ครับวันนี้เรามีเพื่อนมากขึ้นเหตุการณ์มันใหญ่ขึ้นเราต้องการ สิบเอ็ดคนฮะกลุ่มไหนไม่มีลงไปครับประกบ ประกบลงไปเร็ว เร็ว เอาโอ้ ชื่นใจ อ่าเอาลุกขึ้น
พลังใจ พลังกาย ที่จะพัฒนาโรงพยาบาล Ranong มิเหือดหายไปจากใจพวกเรา มิมีสิ่งใดกั้นขวาง ความมุ่งมั่น ความจริงใจต่องาน ต่อเพื่อน พี่น้อง ที่ต่างร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมายาวนาน เพราะเรารักกัน ชาวโรงพยาบาล Ranong